พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 23 มีนาคม 2563 กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ ผลหวยฮานอยประจำวันที่ 23 มีนาคม 2563 เลขที่ออก เลข 5 ตัว 3 6 1 2 3 3 6 1 2 3 เลข 4 ตัวที่ออก 6 1 2 3 6 1 2 3 เลข 3 ตัวที่ออก 1 2 3 1 2 3 เลข 2 ตัวบนที่ออก 2 3 2 3 2 ตัวล่างที่ออก 9 6 9 6 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ ผลหวยฮานอยย้อนหลังวันที่ 22 มีนาคม 2563 เลข 4 ตัวที่ออก 6024 เลข 3 ตัว 024 เลข 2 ตัวบนออก 24 เลข 2 ตัวล่างออก 60 วันที่ 21 มีนาคม 2563 เลข 4 ตัวที่ออก 5521 เลข 3 ตัว 521 เลข 2 ตัวบนออก 21 เลข 2 ตัวล่างออก 03 วันที่ 20 มีนาคม 2563 เลข 4 ตัวที่ออก 5736 เลข 3 ตัวที่ออก 736 เลข 2 ตัวบนออก 36 เลข 2 ตัวล่างออก 68 ครับ